ผู้ชมครับไปตามต่อกรณีของถนนพระรามสองนะฮะอย่างที่เราทราบกันดีเมื่อวานนี้นะครับก็มีเครนเนี่ยถล่มลงมานะครับแล้วเจ้าแผ่นปูนเนี่ยมันก็ลงมาทับรถสองคันทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับตามนี้ฮะคุณผู้ชมครับน่าสงสารมากฮะ เนี่ยครับ คือเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของนายชูเลิศจิตเจือจุนครับอุปนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยท่านลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบโครงการก่อสร้างทางยกระดับ เอ็ม แปดสิบสอง นะครับช่วงถนนบางขุนเทียนบ้านแพ้วที่เกิดเหตุคานปูนแล้วก็เครนเนี่ยถล่มลงมานะครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บสองราย โดยมีการนำเอาโดรนเนี่ยนะครับไปบินสำรวจ หาความเสียหายบนทางยกระดับ เอ็ม แปดสิบสอง นะครับหลังจากนั้นก็จะนำเอาภาพถ่ายเนี่ยมาให้ผู้สื่อข่าวดู
ถ้าเอา support เนี่ยไปวางบนบางตัวนี้จะมีปัญหาเพราะว่าตรงส่วนที่บางมันพังทะลุลงมาได้
พร้อมกับอธิบายแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับบอกว่าแผ่นปูนที่ใช้วางฐานรองเครนทะลุเป็นร่องลงไป
ส่วนที่หนาปกติมันแข็งแรงมากพอมันไม่
เป็นไปได้ว่าแผ่นปูนตรงนี้ อาจจะบางกว่ามาตรฐาน
ตัวนี้
ทำให้เมื่อวานขาของเครนเนี่ย
ไปวางบริเวณที่บางๆอันนี้ยุ่งเลย
ไปไปเหมือนกับ ขาของเครนที่แบบลงลงลงไปเกาะนะฮะมันก็รับน้ำหนักไม่ไหวคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมครับตัวนี้มัน segment ก้อน
เนี่ยฮะเขาบอกรับน้ำหนักไม่ไหวแผ่นปูนทะลุ
ที่ที่ให้ดู
จนเครนเนี่ยตกลงมานะครับ
เขาไม่รู้ว่าเขาวางตรงนี้หรือวางตรงนี้แต่ถ้าวางตรงนี้ตรงที่บริเวณตรงนี้ที่เป็นก้อนบาง
แต่ต้องดูภาพจากวิศวกรโครงการอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าตอนก่อนติดตั้งวางในลักษณะแบบไหนอย่างไรลองฟังเสียงท่านดูครับ
อันนี้ปัญหาคือที่ทะลุอย่างเงี้ยเราไม่รู้เราพบว่าตัวตำแหน่งขาที่มีการยุบตัวและเป็นสาเหตุของการพังถล่มนะครับมันเป็นขาที่ ไปวางอยู่บน segment ขาเครนนะครับมันทะลุ ตัวแผ่นพื้นที่มันเป็นตัวหลังของ segment ลงไปประเด็นก็คืออยู่ที่ว่าไอ้ตัว segment ตัวนี้ครับมันจะมีตัวที่ใกล้ๆที่มีความหนากับตัวห่างออกไปหน่อยนึงที่มีความบางถ้าเอา support เนี่ยไปวางบนบางตัวนี้จะมีปัญหาเพราะว่าตรงส่วนที่บางมันมันทะลุลงมาได้อันนี้จะเป็นรูปถ่ายของจริงที่มันทะลุลงไปเห็นไหมครับตัวนี้เป็น segment ก้อนก้อนหนาอันนี้ก้อนบางปัญหาคือที่ทะลุอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันทะลุตั้งแต่ทีแรกหรือทะลุภายหลังจากถล่มแล้วแต่โดยปกติโอกาสที่ไปพังทะลุฝั่งนี้ถ้าเกิดวางเงี้ยค่อนข้างน้อยเพราะเวลามันพังพังไปฟากนี้ไอ้ตัวเนี้ย support มันควรจะล้มไปฝั่งนี้แต่เนี้ยมันถล่มฝั่งนี้ก็ผิดปกติแต่ก็อย่างที่บอกว่าเรายังไม่รู้ชัดเจนว่าตอนวางเนี่ยเขาวางตำแหน่งตรงไหนกันแน่แต่ณตอนนี้ก็มีโอกาสตรงนี้เป็นสันนิษฐานว่ามีอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจจะเป็นไปได้สูง
เนี่ยคุณผู้ชมครับส่วนพื้นที่ถนนพระรามสองทั้งขาเข้าและขาออกนะครับช่วงกิโลเมตรที่สามสิบก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครตอนนี้นะครับยังถูกกันเอาไว้เป็นพื้นที่อันตรายอยู่นะครับห้ามรถเนี่ยสัญจรวิ่งผ่านในช่องทางหลักเด็ดขาดเพราะยังคงมีซากของเครนนะฮะแล้วก็แท่งปูนที่หล่นลงมาเนี่ยกองทับถมกันเป็นจำนวนมากตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ คือเขาบอกแบบนี้ครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ทางวิศวกรเนี่ยตรวจสอบหน้างานนะฮะแล้วก็มีการประเมินวิธีการเคลื่อนย้ายซากแท่งปูนซะก่อน ซึ่งแนวทางการรื้อถอนโครงสร้างที่พังถล่มลงมานั้นนะฮะคือวิศวกรเนี่ยประเมินบอกว่าต้องใช้รถเครนเนี่ยขนาดห้าร้อยห้าสิบตันนะฮะจำนวนสองคัน แล้วก็รถเครนสองร้อยตันอีกหนึ่งคันครับเพื่อยกโครงสร้างที่ติดค้างจากนั้นครับจะใช้แก๊สเนี่ยตัดเป็นท่อนๆนะฮะเพื่อนำออกไปจากพื้นที่เบื้องต้นคาดว่าใช้เวลาสิบห้าวันนะฮะในการเคลียร์พื้นที่ก่อนจะเปิดช่องทางการจราจรนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวของเราก็ขับรถเข้าพื้นที่ถนนพระรามสองมี cell broadcast จากทางปภแนะนำแจ้งให้เลี่ยงเส้นทางถนนพระรามสองหน้าโรงแรมปารีสค่ะช่วงกิโลเมตรที่สามสิบเนื่องจากมีอุบัติเหตุเครนถล่มขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ทั้งขาเข้าและขาออกแนะนำให้ใช้ถนนเพชรเกษมและถนนบรมราชชนนี ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนคือคุณสมพงษ์ศรีสุขอายุห้าสิบปีคนขับรถตู้ทึบและคุณสราวุธเวชการอายุสี่สิบเอ็ดปีคนขับรถกระบะห้องเย็นตอนนี้สามารถนำร่างออกมาได้ครบแล้วนะคะนำร่างส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร และจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ถนนพระรามสองหลายครั้งทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรสาครคุณณัฐวุฒิเอจิโรภาสได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะเรียกร้องให้มีการจัดพิธีทำบุญครั้งใหญ่ที่ถนนพระรามสองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้ว หลายครั้งด้วยกัน ตลอดห้าสิบปี
โอ้โห แต่จริงๆก็ควรจะต้องทำบุญเลยนะนี่คืออย่าหาว่างมงายหรืออะไรนะแต่ทำก็ดีนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชม แล้วกว่าที่จะนำร่างของทั้งสองท่านออกมาได้นี่
โดยเฉพาะร่างของคุณสราวุธอะค่ะ
สราวุธ
ที่อยู่เลนใน
และโดนแผ่นปูนทับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สงสารจริงๆเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เช้าวันนี้นะคะก็มีผู้แทนฝ่ายกฎหมายของบริษัทอิตาเลียนไทยคุณชาลีผึ่งผายเดินทางมาพบกับครอบครัวของคุณสมพงษ์และคุณสราวุธ ระหว่างที่มารอรับร่างอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ โดยคุณชาลีได้บอกว่าบริษัทพร้อมจะรับผิดชอบและดูแลทุกกรณีที่เกิดขึ้นได้อนุมัติเงินช่วยเหลือเบื้องต้นรายละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทให้ญาตินำไปใช้ในการบำเพ็ญกุศลศพจนกว่างานจะเสร็จแล้วหลังจากนั้นบริษัทก็จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาตกลงค่าสินไหมทดแทนตามความเหมาะสมแล้วก็เป็นไปตามความพึงพอใจของญาติผู้สูญเสียด้วย
ครับซึ่งนางชินนะครับอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะเป็นแม่ยายของนายสมพงศ์บอกแบบนี้ครับบอกว่าความกังวลเนี่ยก็มีหลายอย่างนะตอนนี้นี่เสียเสาหลักของบ้านไปแถมลูกสาวของนายสมพงษ์เองเนี่ยก็ยังไม่มีงานทำเลยรถก็เสียหายจึงอยากให้ทางบริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับช่วยเหลือเรื่องของค่าซ่อมรถด้วยเพราะที่บ้านเนี่ยบอกตรงๆยากจนกันมากไม่ได้มีฐานะอะไรเลยส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มันละหลวมมากเกินไปเกิดเหตุแล้วซ้ำซากมาหลายครั้งลองฟังดูครับ
แบบคนก็เสียไปแล้วเนาะมันก็ยังว่านั่นแหละมัน เรื่องรถเรื่องอะไรก็ผุพังไปแล้วมันก็ต้องอยากให้ ซ่อมหรือว่าอะไรให้ ได้ก็ดีแล้วก็ทางบ้านก็ยากจน อยากให้ช่วยเต็มที่แหละเพราะว่า เสาหลักเขา เสียไปแล้ว
เราเราเต็มที่แล้วครับคุณคุณยายครับ
แล้วก็น้องเนี่ยเขาก็ยังไม่มียังไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งละหลวมกันมากอะนะมันหลายเที่ยวแล้วเนาะเกิดอุบัติเหตุไม่รู้กี่ครั้งแล้ว น่าจะทำให้ดีกว่านี้บ้านเราอะ เสียไปไม่รู้กี่เสียแล้ว
ก็ อยากจะฝากบอกแทนคุณแม่อย่ารถที่คุณแม่บอกอยากให้ซ่อมให้อย่าไปซ่อมเลย
ค่ะ อืม
ซื้อใหม่ไปเถอะ
แล้วก็น่าจะให้ทางอิตาเลียนไทย
ซื้อให้
ช่วยดำเนินการนะคะ
อ่า เนี่ยนะให้เขาซื้อให้ใหม่ไปเลยอย่าไป
อืม
อย่าไปซ่อมเอากลับมาเลย
ค่ะ
นะฮะ คือทางด้านของลูกสาวของทางคุณสมพงษ์บอกแบบนี้ฮะบอกว่าวันนี้นี่มารับพ่อกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคลองยางสิริธรรมนะครับที่เพชรบูรณ์อยากฝากถึงบริษัทอิตาเลียนไทยครับให้มีมาตรฐานการก่อสร้างที่ดีกว่านี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากขึ้นอีกลองฟังเสียงน้องดูครับ
ก็รู้สึกดีค่ะที่เขายังดูแลอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นกับการที่เขาเออมาดูแลในวันนี้ค่ะ ก็อยากฝากว่าให้ดูแลดีกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะ ไม่ได้เสียแค่หนูคนเดียวก่อนหน้านี้ก็เคยมี ก็อยากฝากไปถึงผู้บริหารนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขณะเดียวกันครับทางฝั่งของพี่สาวของคุณสราวุธนะครับชื่อว่าคุณจริยา นะฮะก็บอกว่าขอบคุณนะสำหรับเงินเยียวยาเบื้องต้น แต่ก็ยังต้องไปหารือเรื่องค่าสินไหมค่าเสียหายต่างๆนานาเพิ่มเติมส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนเนี่ยติดใจกันหมดเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นที่สีคิ้วก็มาเกิดขึ้นที่พระรามสองอีกอยากให้บริษัทเองเนี่ยทบทวนนะฮะ คืออยากให้แก้ไขให้ดีหวังว่าจะไม่มีรายต่อไปแล้วโดยวันนี้ครับจะรับร่างน้องชายเนี่ยไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองน้ำใสนะครับที่สระแก้วครับคุณผู้ชมครับลองฟังดูฮะ
ก็โอเคในระดับต้นนะคะ มีการเข้ามาช่วยเหลือ ก็เป็นหลักของมนุษยธรรมที่ต้องมีการดูแลกันเบื้องต้นเนาะก็หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องส่วนเรื่องสินไหมก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึง ก็หวังว่าทางบริษัทอะค่ะ จะดูแลให้เต็มที่กับการสูญเสียค่ะ ที่ครอบครัวเขาจะต้องหลังจากนี้ต้องใช้ชีวิตต่อยังไงอะค่ะ
อ่าวันนี้มารับ ผู้เสียชีวิตไปที่จังหวัดไหนครับ
สระแก้วค่ะ
อืม